สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีข่าวคราวความเคลื่อนไหว มีคิวงานมาเว้าสู่กันฟังในคลิปนี้นะคะ มื้อนี้วันที่ 22 มกราคม 2567 ค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่บ้านฝางพี่น้องคะ บ้านฝาง ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ มื้อนี้พี่น้องทางขอนแก่นสิได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว ฝากพี่น้องไปเป็นแฮงใจได้หลายแล้วกันนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวก็คือไปที่ช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งในช่วงที่กำลังจะออกเดินทางเนาะ มีการติวเพลงใหม่นำเด้พี่น้องค่ะ มีการติวเพลงใหม่ มีโค้ชอย่างดีเลยนะคะ เสียงดีดีโค้ชก็ได้เนาะ ครูสอน <laughs> ครูสอนเสียงดีขนาดนะคะ อีหล่าซ้อมฮ้องเพลงของใหม่พัชรีอยู่นะคะ ปรากฏว่าแม่หน่อยก็ซอยติวว่าซั่นเนาะ เสียงดีหลายแม่หน่อยนี่พี่น้องค่ะ แม่หน่อยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้ใดสิฮ้องได้ก่อนกันว่าซั่นเนาะ ก็ได้ติดตามบรรยากาศลูกสาว ได้เห็นคลิปกับพ่อเอก
บ่ตอแหลเว้า ผู้อื่นคือมวน
อืม ครูเพลงมาใหม่ครับ
หลาย เว้ย ได้มาเมา
<laughs> แม่หน่อยติ้วเองมานี่
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสองคำสิได้บ่กินข้าวกับหยังจังรูปหล่อแล้วขอแก่แน่บ่ตอแหลเว้าผู้อื่นคือมวนแต่ของที่ด้วย
ติ้วติ้ว
ผู้ใดร้องเพลงนี่
เฮ็ดเมาอาย
ใหม่พัชรี
บอก
มักแล้วเด้อ
อาย ฟังลำ
อิหยังน่ะ
เรียกผู้ปล่อย
มันม่วนในเพลง
ตั้งใจกับไผหรือให้แม่นแม่นก็สิเอามักเบาฟังลำ
แม่หน่อยมาติ้วให้จ้ะ
เป็นหนึ่งในล้านนี่หลายใจเลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นน่าลาแขนก็อ่อนตอนยกให้ฟ้า
ร้องให้เต็มเสียงเลยอุ๋งอิ๋ง
บุพเพนำพามาสู่สายตาเวียงบุญบันดา มักเบา มักเบาฟอลำอยากชวนเป็นนั่งแค่รอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้าลำคาญขอเราได้บ่ติดต่อเบอร์ทาง นึกว่าผู้สาวกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีลูกโลพาก็พาสาง ลำสอดแจ้งยามพระลูกต่อขอคนนำทาง รักแรกพบตอนจบอีหยังเป็นหยังก็สร้างโอ้ยเขียนเองอ่านบ่ออกเอง
เพลงเจ้าเบาหายอย่างก็ม่วน
สัญญา สัญญาว่าจะมาแต่ง น้องเฝ้าแต่แจงข้าวปลาอาหารวันข้าว
หลังจากนั้นเพิ่นก็ออกเดินทาง มีการแวะซื้อของบ่ เห็นเป็นคลิปสั้น คลิปเรียวมาพี่น้องบัดตานี้ ขอเงินพ่อสิไปเล่นของเล่นพี่น้อง ขอเงินพ่อจักบาทคะ 10 บาทว่าซั่น เอ๊ะ พี่น้องคะ ตั้งแต่งานบุญผ้าป่าพี่น้องเอ้ย งานบุญผ้าป่า มื้อท่าน สส. คุณนายและลูกสาวนะคะ <laughs> เฮาเว้าหยอกกันนะเนาะ มื้ออยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่น ท่าน สส. เบอร์ 5 คุณนายเบอร์ 8 ส่วนหล่าเบอร์ 10 พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขอเงินพ่อไปเล่นของเล่นจักบาท 10 บาทพี่น้อง บ่ทันออกเด้ค่ะ <laughs> โอ้ย จักเว้าหยังดอกว่าซั่น มื้อวานก็ว่าไปจุดธูปว่าซั่นเนาะ ข่าวคราวความเคลื่อนไหว พี่น้องเว้าเรื่องของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ความเป็นตาฮักของลูกสาวนี่ล่ะ 10 บาทก็ได้ขอพ่อ <laughs> ขอเงินแหน่ 10 บาท สิไปเล่นของเล่นว่าซั่น พ่อเลยบอกว่าไปเอาอยู่หน้ารถพุ้นแล้วเหรียญว่าซั่นเนาะ เห็นคลิปเป็นคลิปสั้นๆ มาพี่น้องค่ะ ความเป็นตาฮักของลูกสาว ขอเงินพ่อ 10 บาท ระวังดีๆ นะว่าซั่นเนาะ <laughs> จักสิแม่นโตใดล่ะพี่น้อง มื้อวานจุดธูปก็ว่า 173 ว่าซั่น ลุ้นแล้วลุ้นอีกเนาะ จั่งแม่นเพิ่นคักนะคะ ลูกสาวก็ได้ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่มื้อวานนี่ เพราะว่าแม่น้อยเพิ่นฝันพี่น้อง ก็อาจจะประมาณว่าครบรอบปีเนาะ ตั้งแต่เพิ่นได้ไปบอกกล่าวศาลแม่ฮันนี่ เพิ่นก็ฝันอีก พอฝันก็เลยได้ไป ได้พาลูกพาเต้าไปไหว้ ไปบอกไปกล่าว คือว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ธรรมเนียมค่ะพี่น้อง เวลาไปหั่น จุดธูปแหน่ จับปิงปองนำเนาะ คือว่า ส่วนอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้จับปิงปองดอกพี่น้อง มีแต่จุดธูปมื้อวานนี้ จุดธูปก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะคะ มาแม่ลูก มาแม่ลูก เพิ่นว่า <laughs> 75 บ่ ว่าซั่น มาแม่ลูก มาแม่ลูก 173 นะคะ สาวน้ำยืนก็ได้ไปเห็นคลิปกับช่องพ่อกานต์ชัยเนาะ ช่องไอ้กานต์ชัย ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังไปเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวฮ่อมๆ ใกล้มื้อสิเอามาย้ำอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวลืมนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ไปเห็นความตาฮักของอีหล่า ขอเงินพ่อไปเล่นของเล่น คือคล้ายๆ ว่าเขาหยอด 10 บาทบ่ หรือจั่งใดเนาะ เฮ็ดคลิปเรียวสั้นๆ มาให้เฮาเบิ่งนะคะ พ่อขอเงินแหน่ 10 บาท <laughs> 10 บาท 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมื้อนั้นงานบุญผ้าป่านั่น หล่าเบอร์ 10 เด้อค่ะ หล่าเบอร์ 10 พ่อเอกเบอร์ 5 แม่น้อยเบอร์ 8 ส่วนหล่าเบอร์ 10 นะคะ <laughs> เจ้าเอาหยังนี่ว่าจะเอาก็เว้าเรื่องทั่วๆไป เว้าเรื่องลูกสาวพี่น้อง แล้วก็เว้าคิวงานมื้อนี้ ฝากพี่น้องไปเป็นแฮงใจนะคะ พี่น้องก็ไปม่วนซื่นกัน ส่วนมื้อคืนนี้อยู่ทางโคกจาน อุทุมพรพิสัย ก็คือเก่าเหมือนเดิม อะยะ ว่าซั่นเนาะ ไปแล้วไปอีก มาแสดงแล้วมาแสดงอีก พี่น้องก็เบิ่ง เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งบ่เปิดบ่เบื่อ เบิ่งบ่เปิดบ่อิ่มเป็นคือว่าเนาะ ก็คือจะคือกันนั่นล่ะ พี่น้อง มื้อแลงนี่ก็ไปหลายๆ ไปเป็นแฮงใจเนาะ แต่ว่าขอแน่แล้วกัน หน้าเวที ไปแล้วอย่าหยิกลูกสาวผู้ข้าเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าหยิกเด้อค่ะเด้อ อย่าดึงเด้อพี่น้อง หรือว่าอย่ากระโดดขึ้นฮ้านไปหาลูกสาวเด้อ ด้วยความฮักแฮงฮักหลาย เพราะฉะนั้นค่ะ บอกกล่าวกัน คุยสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟังเนาะ สาวน้ำยืนบ่ได้ตามนะคะ มื้อนี้ แล้วก็อีกช่วงลง กทม. นี่ก็อาจจะบ่ได้ตามเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหว เว้าสู่กันฟังแบบนี้ล่ะนะคะ ย้ำๆ กันพี่น้อง มื้อแลงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งของเฮาทำการแสดงที่บ้านฝาง ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะ พี่น้องไปเป็นแฮงใจ ขอบคุณค่ะที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
พ่อ มีเงินบ่ 10 บาท
เฮ็ดหยัง
นอนอยู่
ฮะ
สิพาไปเล่นอะไรเนี่ย
เล่นหยังของเด็ก เล่นเด็กน้อยบ่ ไปติล่ะ
มาเด้อ 10 บาท
เดี๋ยวไปเอาหน้ารถ